สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับ เวกัสเซนไดครับเอาชนะด้านฮิโรชิมะซานเฟ่ฮิโรชิมะนะครับไป2-0 FC โตเกียวครับพ่ายกับทางด้านคาชิมะแอตเลอร์ไป1-2 โตโกชิมะวอติเสมอทางด้านโออิตาตินิด้าไป1-1 โชนันเบเมเล่ครับเอาชนะทางด้านโยโกฮาม่า FC ไป2-1 และทางด้านกัมบะโอซาก้าครับเอาชนะทางด้านของซากันโตซูไป1-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้างนะครับขอนแก่น FC ครับพ่ายกับทางด้านลำปาง FC ไป1-3 เมืองกาญยูไนเต็ดเสมอกับทางด้านระนองยูไนเต็ดไป2-2 เกษตรศาสตร์ครับเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป1-0 สุโขทัย FC ครับเอาชนะทางด้านราชนาวีไป3-0 และทางด้านของศุลกากรนะครับพ่ายกับทางด้านของตราด FC ไป1-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกกันบ้างนะครับลิเชสเปอร์ครับเอาชนะคาซิมปาซ่าไป2-1 กาซิตอันเตปนะครับเสมอกันทางด้านของกาซันสเปอร์นะครับไป1-1 คอนยาสเปอร์เอาชนะด้านเคลลี่สเปอร์ไป2-0 และทางด้านแกสซิเป้นะครับพ่ายกับทางด้านแท็บซอนสเปอร์ไป0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีก 1 กันบ้างนะครับนครราชสีมามาสด้าครับเอาชนะด้านสมุทรปราการซิตี้ไป1-0 เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะด้านโปลิศเทโรไป2-1 ชลบุรี FC ครับเสมอทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป1-1 และทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเอาชนะทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดไป1-0 มาดูในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับคาร์ดิฟครับพ่ายกับทางด้านมิดเดิลสโบไป0-2 บอร์นมัธเอาชนะด้านฮันเดอร์ฟิลด์ไป3-0 เบอร์มิงแฮมเอาชนะด้านสวอนซีไป2-1 แบล็กเบิร์นเอาชนะด้านเรดดิ้งไป2-0 แบล็กพูลเอาชนะด้านเบสตันไป2-0 โคเวนที่เสมอทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ไป1-1 ลูตันทาวน์เอาชนะด้านฮันซิตี้ไป1-0 มิลวอลเอาชนะด้านสโต๊กซิตี้ไป2-1 ปีเตอร์โบโลครับเอาชนะด้านควีนพาร์คนะครับไป2-1 และทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเอาชนะด้านบริสตอลซิตี้ไป3-0 มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับ เป็นลีกาเยอรมัน 2 นะครับโฮเทนคิวครับเสมอทางด้านดามสตัดไป1-1 ดุยเซดอฟเอาชนะทางด้านคาคูไป3-1 เนิร์นแบกเอาชนะทางด้านไฮเดนไฮม์ไป4-0 และชาลเก้04เอาชนะทางด้านเดนโมเดสเดนนะครับไป3-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับเชลซีถล่มเอาชนะนอริชซิตี้ไป7-0 คริสตัลพาเลซเสมอกับนิวคาสเซิลไป1-1 เอเวอร์ตันครับพ่ายกับทางด้านวัตฟอร์ดไป2-5 ลีดยูไนเต็ดเสมอกับวูฟแฮมตันไป1-1 เซาท์แฮมตันเสมอกับเบิร์นลี่ไป2-2 และทางด้านไบรตันครับพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-4 มาดูในส่วนของเซเรียบีอิตาลีกันบ้างนะครับเลเช่เสมอเปรูจาไป0-0 มอนซาเอาชนะด้านซินตาเดล่าไป1-0 เตนาน่านะครับถล่มเอาชนะวิเซนซ่าไป5-0 เบเวนโตเอาชนะด้านโกเซนซาไป3-0 โฟซิโนเน่ครับเอาชนะอาโคลี่ไป2-1 และเบชาครับเอาชนะเคโมเนเซ่ไป1-0 ในส่วนของลีกเดอร์ฝรั่งเศสปารีส FC ครับเสมอทางด้านตูลูสไป2-2 อายักซิโอเอาชนะด้านนองซี่ไป2-0 อาเมียงเอาชนะวอลองเซียนไป3-0 ทางด้าน ดักควิดนะครับเสมอทางด้านก้องไป1-1 เกนนอร์ฟูดครับพ่ายกับทางด้านดียงไป1-2 เก่งกองเอาชนะทางด้านนิมไป3-1 เลออาฟเอาชนะทางด้านโป FC ไป1-0 นีออพ่ายกับทางด้านลอเดสไป0-2 และทางด้านโซโซเสมอกับทางด้านเถาวันอูเอสไป1-1 ส่วนผลออสเวนคานของสวีเดนนะครับ ยอร์กาเดนเอาชนะทางด้านคักมาไป3-2 ฮังเคนพ่ายกับทางด้านฮัมสตัดไป2-3 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไว้เขาลีกาฮอนก้าพ่ายกับทางด้านฮาก้าไป0-2 คูพีเอสเสมอทางด้าน SIFK ไป0-0 และทางด้านมาริฮามครับเอาชนะทางด้านคูพีเอสไป5-1 มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับบาเยิร์นมิวนิกถล่มเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป4-0 ไลซิกเอาชนะทางด้านกอเทอร์เฟิร์สไป4-1 วอฟบวกพ่ายกับทางด้านไฟบวกไป0-2 อาร์มาเนียบิลิเฟลพ่ายกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป1-3 และฮาธาเบอร์ลินครับเอาชนะด้านกักบักไป1-0 มาดูในส่วนของสกอตติชพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับอาบดีนเอาชนะด้านฮิเบอร์เนียนไป1-0 กลาสโกเซลติกครับเอาชนะด้านเซนต์จอห์นสโตนไป2-0 ดันดียูไนเต็ดเอาชนะด้านมาเทอร์เวลไป2-1 ฮาร์ตเสมอทางด้านดันดีไป1-1 และทางด้านลอตเคาน์ตี้ครับพ่ายกับทางด้านลิวิงตันไป2-3 ในส่วนของเซเรียอาอิตาลีครับ ซาแลริเตนาพ่ายกับทางด้านเอมโปลีไป2-4 ซาซูโอโลเอาชนะทางด้านเวเนเซียไป3-1 และโบโลญญาครับพ่ายกับทางด้านเอซีมิลานไป2-4 ลีกเอิงฝรั่งเศสมีเตะ2คู่นะครับเมื่อคืนน้องเอาชนะทางด้านเกนนอมฟูดไป2-1 และลิวเสมอทางด้านแบดไป1-1 ในส่วนของลาลิกาสเปนครับมีลงสนาม4คู่วาเลนเซียเสมอทางด้านมอยยองก้าไป2-2 คาดิดครับพ่ายกับทางด้านอาราเบสไป0-2 เอลเช่เสมอทางด้านเอสบันยอนไป2-2 และทางด้านแอตเลติกบินเบาครับเอาชนะทางด้าน บียาริอัลนะครับไป2-1 ในส่วนของเซกุนด้า ลีกาของสเปนนะครับ มีเตะด้วยกันหมด4คู่ครับอิซ่าครับเอาชนะทางด้านฟูเอลาบาดาไป3-1 สปอร์ติ้งคีกอนพ่ายกับทางด้านเรียวบายาโดลิดไป1-2 มาลาก้าเอาชนะทางด้านลูโก้ไป1-0 และทางด้านเลกาเนสพ่ายกับทางด้านเตเลนิเฟ่ไป1-2 สรุปตารางคะแนนทั้งหมดนะครับที่เตะมานะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ <coughs> เจลีกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับอันดับ1ถึงอันดับ10นะครับในส่วนอันดับ11ถึง20ครับ และมาดูในฝั่งของไทยพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับ อันดับ1ครับยังเป็นบุรีรัมย์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอันดับท้ายตารางครับ11ถึง16ครับ มาดูในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างครับ อันดับ1เป็นเชลซีนะครับ โซนท้ายตารางครับ มาดูในส่วนของลาลิก้าของสเปนกันบ้างนะครับ อันดับ1เป็นเรียลโซซิดัดนะครับม้ามืดนะครับ โซนท้ายตารางนะครับ และมาดูในส่วนของกันโชเซียอิตาลีครับอันดับ1ยังเป็นเอซีมิลานอยู่นะครับตอนนี้เตะไปแล้ว9นัด แต่อันดับ2นั้นเตะไปแค่8นัดนะครับห่างกันแค่แต้มเดียวโซนท้ายตารางนะครับ และมาดูในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันครับอันดับ1เป็นแชมป์เก่านะครับไบเยิร์นมิวนิก ในส่วนของโซนท้ายตารางนะครับสำหรับบุนเดส กอยเทอร์เฟิร์สนะครับกับทางด้านอาร์เมเนียบิลิเฟลนั้นยังหาคำว่าชนะไม่เจอนะครับ มาดูในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสครับอันดับ1ยังเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับ สำหรับโซนท้ายตารางนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอล เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแลชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ